สวัสดีครับพบกับผมซีโน่ amulet ครับ วันนี้เราจะพามาดูเหรียญ luang phor ruy รุ่นรวย100ปีนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ นักสะสมน่าจะชอบนะครับน่าเก็บ เป็นรุ่นรวย100ปีตอนหลวงพ่ออายุ100ปีนะ ก็ได้เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนี ของวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธาน ในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ ครับก็ปลุกเสกไปในวันอังคารที่22 มีนานะ ครับ ก็ปลุกเสกใน พระมหาธาตุเจดีย์เลยครับ ก็ ที่หลวงพ่อรวยอยู่นะครับ ก็ไม่ธรรมดา ที่จองไปนี่ก็เป็นชุดกระไหล่ลงยานะครับก็จะมีลงยาทั้งหมด3สี ผมก็เพิ่งได้ของมานะก็ยังไม่ได้แกะเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมก็อยากดูเหมือนกัน ครับ ลองมาดูกันดีกว่าครับ ครับเราแกะสีน้ำเงินก่อนเนาะผมยังไม่ได้ดูเลย ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนนะ แกะธรรมดาได้นะ ตัวกล่องก็ครับ รวย100ปีครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะ ครับเนี่ยแกะ อ้าวแกะไม่ออกแกะได้แล้วครับ อันนี้ผมขอไม่ตัดดีกว่านะก็อยากให้เขาอยู่ซีนเดิมๆ เก็บสวย ครับ ตัวเหรียญ luang phor ruy นะก็ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะขนาดก็กำลังดีครับ ครับสวยไหมครับ โอ้ย มาเต็มครับ ครับ ตอกเยอะชัดเจนนะครับ ครับเรามาดูสี เขียวมั่ง ครับผมก็เพิ่งได้มานะได้มาก็ มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย ได้มาก็อยากให้เพื่อนๆดูพร้อมกันครับ ครับ สีเขียว สวยงามครับคุยพื้นเรียบร้อย โอ้โห ครับ มาดูสีแดงสุดท้าย ไม่ได้จองเยอะนะครับจริงๆมี ให้จองหลายแบบ เหรียญก็มีหลายแบบนะแล้วก็ มีเนื้อเงินมีอะไรให้จองเยอะครับมีเลสมีแหวนมีรูปหล่อมีหลายอย่างครับพระยงพยันก็มีครับ แต่พอดี ผมก็ ชอบตัวนี้ขึ้นมาครับพอดีเห็นเป็น3สีพอดีแล้วก็เป็นเนื้อที่ราคาไม่แรงมาก ครับ ครับโอ้โหลงยาแดง ครับ นี่น่าจะเป็นตัวหลักที่ทุกคนชอบนะลงยาแดง เขาจะทำเป็นเซตนะให้เราจอง ถ้าไม่งั้นผมว่าตัวนี้น่าจะหมดก่อนแล้วแหละ ยังดีที่ว่าทำเป็นเซตให้จองนะครับ แล้วก็มีแค่ 2,000 ชุดนะตัวนี้จะมีแค่ 2,000 ชุด ครับ สวยเลยครับ ครับ 3 สี ได้เห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ครับ ครับก็ หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาเหรียญสวยๆมาให้ดูกันอีกนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ